สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาเป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ นักเรียนชั้นม สอง เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะแล้วก็ ประวัติผู้แต่งจุดประสงค์ที่แต่งนะคะเรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารที่มีสองภาพใช่ไหมลูกที่เราเรียนไปแล้วนะคะภาพที่สิบเกี่ยวกับพระสุริโยไทยขาดคอช้างและนักเรียนก็ได้ทำ สรุปใจความสำคัญได้ฟังครูอ่านบทกลอนคำประพันธ์นะคะที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วในหนังสือเรียนใช่ไหมคะโครงภาพที่สิบเป็นภาพสุริโยไทยขาดคอช้างนั้นมีหกบทนะคะแต่ชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนได้เรียน โครงภาพที่ห้าสิบหกเป็นภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตใช่ไหมคะลูกนะคะชั่วโมงนี้แล้วนักเรียนก็ได้ดู YouTube ดูวิดีโอที่ครูอัดนะคะแล้วก็เราได้ถอดคำประพันธ์ของโครงภาพ ที่ห้าสิบหกภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตใช่ไหมลูกนักเรียนอยู่ ในชั่วโมงนี้ทุกคนหยิบหนังสือ วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะวรรณคดีและวรรณกรรมแล้วนักเรียนดู ภาพที่ครูขึ้นให้เห็นไหมคะเป็นภาพที่เปลี่ยนจากคราวที่แล้วนะคะเป็นภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตก็คือภาพเรือด้วยนะคะอ่ะขณะที่รอเพื่อนๆ ทุกคนหยิบหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะในหน้าที่เก้าลูกนะคะหน้าที่เก้าเราเปิดไปด้วยนะคะเราดูภาพแล้วก็นักเรียนดูนะลูกนะคะแล้วก็หยิบหนังสือเปิดไปพร้อมๆกับคุณครู นะคะวันนี้เราจะมาทำใบงานนะคะเราเรียนไปแล้วแล้วฟังครูอ่านคำประพันธ์ไปแล้วแล้วคุณครูถอดคำประพันธ์ให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะแต่นี้มาดูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะทำใบงานนะลูก เป็นภาพของพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตมีด้วยกันกี่บทคะลูก อ่าโครงสี่สุภาพเนี่ยมีด้วยกันสี่บทใช่ไหมคะสรุปใจความสำคัญเนี่ยในบทที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนได้ฟังคุณครูไปแล้วเมื่อคาบที่แล้วคือสมเด็จพระเจ้าเสือใช่ไหมคะเสด็จไปเที่ยวตกปลาพูดง่ายๆไปเที่ยวเสด็จไปตกปลานะคะแล้วก็ถึงคลองโครกขามนะคะก็เกิดหัวเรือเนี่ยขัดกับต้นไม้เห็นไหมคะที่มีพันท้ายนรสิงห์เป็นนายท้ายเรือใช่ไหมคะต่อไปบทที่สองนักเรียนดูตามนักเรียนดูในหนังสือหน้าเก้าไปด้วยนะลูก ก็คือพอพันท้ายนรสิงห์เห็นอย่างนั้นแล้วเป็นผู้ถือท้ายเรือเนี่ยเมื่อเห็นดังนั้นก็ตกใจก็โดดลงจากเรือใช่ไหมคะแล้วก็ ทูลพร้อมทูลว่าตนเองมีความผิดใช่ไหมคะมีความผิดที่นำหัวเรือไปขัดกับต้นไม้ก็ให้ลงโทษตัวเองว่าฆ่าตัวเองเถอะนะคะต่อไปบทที่สามเห็นไหมคะสมเด็จพระเจ้าเสือนะนักเรียนดูตามนี่ครูทบทวนให้นะคะสมเด็จพระเจ้าเสือยกโทษให้ ยกโทษให้คือไม่ประหารไม่ประหารพันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์ตัดค้านว่าไม่รักษาประเพณีไว้เพื่อไม่ให้คนเขาติฉินนินทาหรือว่าคอรหาได้ว่า มีทหาร ข้าราชบริพารที่รักษาพระองค์สมัยนี้ที่นักเรียนรู้จักว่าเป็นทหารรักษาพระองค์เนี่ย ทำความผิดก็ต้องได้รับบทลงโทษ ก็พันท้ายนรสิงห์ก็ค้านไว้ค้านพระเจ้าเสือไว้นี่คือบทที่สามนี่ครูจะทวนเท้าความเดิมนะคะนักเรียนดูหนังสือไปด้วยและ บทที่สี่ลูกบทที่สี่เนี่ยสมเด็จพระเจ้าเสือได้ฟังดังนั้นแล้วก็เป็น สมเหตุสมผลนะลูกที่ว่าเออคนทำผิดกฎมนเทียนบานวางไว้ก็ต้องได้รับบทลงโทษใช่ไหมคะก็เห็นด้วยกับพันท้ายนรสิงห์เห็นไหมคะเป็นความเสียสละ ชีวิตนี่คือแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันอะไรลูก สถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อสมัยก่อนนู้นสมัยอยุธยาใช่ไหมคะสมัยอยุธยาและนักเรียนก็ได้รู้ว่าความจงรักภักดีของพันท้ายนรสิงห์ที่มีต่อสมเด็จพระเจ้าเสือนี่แหละเป็นเคสกรณีตัวอย่างที่เราต้องนำนำมาใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงที่นักเรียนเป็นอยู่คือ ต้องจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาสุโขทัยแล้วที่ไทยเราปกครองโดยพระโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่แล้วนะคะนี่คือบทที่สี่ที่พระเจ้าเสือก็เห็นด้วยกับการคัดค้านของ พันท้ายนรสิงห์แล้วก็ให้ ตัดหัวแล้วก็ให้เพชฌฆาตนะคะทำการ ประหารชีวิต พันท้ายนรสิงห์แล้วก็นำศีรษะ ของพันท้ายนรสิงห์ไปตั้งคู่กับศาลเพียงตาเพื่อประกาศเกียรติคุณคุณงามความดีความจงรักภักดีของพันท้ายนรสิงห์อันนี้คือที่ครูเท้าความเดิมให้นักเรียนว่าที่เราเรียนไปแล้วนะคะมาถึงวันนี้นะคะลูกมาถึงวันนี้นักเรียนต้องทำใบงานนะคะคุณครูเท้าความเดิมทบทวนความรู้ความรู้เดิมจากคาบที่แล้วไปแล้วนะคะวันนี้นักเรียนต้องทำใบงานอ่ะทุกคน ดูนะคะ ดูภาพเสร็จจากหนัง วิดีโอของครูดูภาพแล้วว่า พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตและคุณครูก็พูดสรุปเท้าความเดิมทบทวนให้นักเรียนฟังวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเป็นภาพใบงานลูกนะคะเป็นภาพใบงานทำง่ายๆลูกนะคะทำไม่ยากเลยอ่านักเรียนเห็นไหมคะทุกคนหยิบในสมุดเพราะเดี๋ยวนักเรียนต้องส่งงานคุณครูนะคะในวันถัดไปชั่วโมงถัดไปหรือใครทำเสร็จตามคุณครูไปเลยนะคะ ใครทำเสร็จแล้วครูให้ทำในชั่วโมงนี้เลยนะคะนักเรียนเขียนในสมุดได้เลยลูกเพราะเดี๋ยวนักเรียนต้อง ถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพในสมุดว่าส่งงานครูอ่ะนักเรียนเปิดหนังสือหน้าเก้าไปด้วยนะคะเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ลูก นะคะเขียนชื่อชั้นนามสกุลเลขที่เขียนใบงานอ่ะเขียนใบงาน นะคะเขียนใบงานเลยค่ะ เพราะว่านักเรียนทำใบงานที่หนึ่งไปแล้ว นะคะวันนี้นักเรียนต้องทำใบงานที่สองก็คือ อ่านโครงพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตอ่าคำชี้แจงอ่าเขียนใบงานเสร็จ นะคะคำชี้แจงนะคะคำชี้แจงเห็นไหมคะนี่นักเรียนก็ เขียนให้นักเรียนอ่านโครง พันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตลูก อ่าข้อหนึ่ง เขียนโครงสี่สุภาพบาทที่เป็นใจความสำคัญของแต่ละบท ถ้านักเรียนทำใบงานที่หนึ่งไปแล้วโครงภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้างไปแล้วนักเรียนจะเข้าใจและทำได้เร็วมากขึ้นนะลูกอ่ะ แล้วก็คนที่เฉลยโครงภาพที่สิบไปแล้วแต่วันนี้เรามาดูโครงภาพที่ห้าสิบหกที่นักเรียนเปิดหนังสือประกอบนะคะอ่ะเปิดหนังสือหน้าเก้าอ่ะมาดูทีละบทเลยค่ะ ทีละบทนะคะบทที่หนึ่งนักเรียนดูซิคะว่าใจความสำคัญมันอยู่ในบาทที่เท่าไหร่ อ่านักเรียนดูนะคะ อ่าบทที่หนึ่งเอาแค่บาทที่เป็นใจความสำคัญของ อ่าภาพนี้ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตก็คือ keyword ก็คือใจความหลักใจความสำคัญนะคะคำสำคัญบทสำคัญนะคะที่เราฟังไปแล้วอ้าวทุกคนดู ใครคิดว่าบท ที่หนึ่งนี้อยู่ในบาทที่หนึ่งพระสรรเพชญคือสมเด็จพระเจ้าเสือ บาทที่สองเสด็จประพาสทรงปลาและบาทที่สามคลองคดโคนเรือค้ำขัดไม้หักสลายใจความสำคัญว่า บทนี้มันอยู่ในบาทที่เท่าไหร่อ่าและใครคิดว่าบาทที่สี่บาทสามบาทสองบาทหนึ่งเขียนไปเลยลูก อ่าเขียนค่ะ อ่าส่วนใหญ่ก็เขียนไปแล้วดูในหนังสือนักเรียนจะรู้เลยลอกแค่บาทเดียว อ่าบาทที่เท่าไหร่ใส่เลยใครคิดว่าอยู่ในบาทที่สี่ก็ใส่นะคะของบทที่หนึ่ง ใส่เสร็จแล้วนะคะต่อไป นักเรียนดูบทที่สองลูก พอต่อจากบทที่หนึ่งพันท้ายนรสิงห์เห็นว่าหัวเรือ หักขัดกับต้นไม้ไปแล้ว ก็ทำไมคะ ตกใจแล้วก็ทูลความผิดให้ลงโทษตัวเองในบทที่สอง นักเรียนคิดว่า ใจความสำคัญอยู่ในบาทที่เท่าไหร่อ่าเอาบาทเดียวคือเขียนบาทเดียวลูก นะคะในบทที่หนึ่งในบาทที่เท่าไหร่นะคะใส่ ผิดถูกไม่เป็นไรเอาความเข้าใจของนักเรียน แล้วเดี๋ยวพอในชั่วโมงถัดไปก็จะมีใบเฉลยให้ว่าใครทำถูกทำผิดนะคะไม่เป็นไรอ่านักเรียนใส่ในบาทที่สองลูก นะคะบาทที่สอง ไอ้บทที่สองโทษนะคะบทที่สองนักเรียนคิดว่าอยู่ในบาทที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะใครคิดว่าโดดจากเรือทูลอุทิศ โทษร้องในบาทที่สองใครคิดว่าพันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทิน ใครคิดว่าบาทที่สี่หัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำสารใส่ค่ะอ่าทุกคนใส่คงใส่เสร็จแล้วเนาะ อ่ะใส่เสร็จแล้วต่อไปดูบทที่สามลูกใครคิดว่าใจความสำคัญอยู่ในบาทที่หนึ่งภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจนอก็คือ ยกโทษให้เพื่อเป็นการถนอมน้ำใจที่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำผิดใครคิดว่าบาทที่สอง พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วยเพราะในหนังสือนักเรียนมีลอกได้เร็วอยู่แล้วเพราะลอกแค่บาทเดียวใครคิดว่าบาทสามพระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันรูปแทนพ่อก็คือให้ทำรูปขึ้นมาเปลี่ยนใครคิดว่าบาทที่สี่พันกราบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณีใครคิดว่าอยู่ในบาทที่หนึ่ง สอง สามเขียนเลยค่ะในบทที่สามลูก ต่อไป ในบทที่สี่นะคะใครคิดว่าใจความสำคัญอยู่ในบาทที่หนึ่งพระภูมิปลอบก้ามตั้งขอบรรลัยพ่อใครคิดว่าบาทที่สองจำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดเกล้า บาทที่สามโขนเรือกับหัวพ้นเส้นที่สารแล บาทที่สี่สารสืบกฤติคุณเขาคติไว้ในสยามใครคิดว่าบาทที่หนึ่ง สอง สาม สี่เขียนเลยลูกเขียนลงไปในสมุดนะคะอ่ะทุกคนเขียนครบและ ใจความสำคัญนะคะของ โครงภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตนะคะทั้งหมดสี่บท ว่าบาทไหนสำคัญอันนี้พอนักเรียนรู้ว่าใจความสำคัญอยู่ใน บาทที่เท่าไหร่นะคะนักเรียนก็จะมาสรุปใจความสำคัญตรงนี้ นะสรุปใจความสำคัญตรงนี้ครูจะเลื่อนให้นักเรียนเห็นนะคะใจความสำคัญเห็นไหมคะ ใจความสำคัญอ่าดูอ่าให้ชัดเลยนะคะจะมีตรงนี้ขึ้นด้วยใจความสำคัญ นะคะใจความสำคัญนักเรียนดูนะลูกใจความสำคัญข้อที่สองค่ะอ่าครูเลื่อนตรงนี้บาทสี่นะคะ ดูข้อที่สองสรุปใจความสำคัญของ โครงภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตก็คือเรือพระที่นั่งเนี่ยพอชนกิ่งไม้ โขนเรือหักตกน้ำโขนเรือก็คือ หัวเรือที่ต่อด้วยไม้ให้มันสูงยาวขึ้นใช่ไหมคะเพื่อต่อเป็นโขนเรือพญาครุฑพญานาคหรือสุพรรณหงส์อันนั้นคือโขนเรือต่อเข้าไปหัวเรือให้เชิดขึ้นนะลูกนะคะนะคะถ้านักเรียนดูในภาพ พันท้ายนรสิงห์จึงขอรับโทษประหารชีวิตตามประเพณีกฎมนเทียนบานของบ้านเมืองนี่คือสรุปใจความสำคัญของ โครงภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตทั้งหมดสี่บทนะคะแต่ตรงข้อที่สองเนี่ยนักเรียนสรุปใจความสำคัญได้แค่ไหนก็คือจากฟังเมื่อกี้นี้แล้วแต่ละบาทนักเรียนก็สามารถสรุปใจความสำคัญด้วยความเข้าใจของนักเรียนในข้อสองเพราะนั้น ข้อที่สามตรงนี้แหละค่ะลูก เห็นไหมคะข้อที่สามนี่สำคัญเลยว่า นักเรียน เรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงๆได้ไหมเพราะว่า ครูต้องการปลูกฝังหรือให้นักเรียนเห็นแบบอย่าง ความจงรักภักดีความเสียสละ ความ เห็นแก่ประเทศชาติสำคัญเหมือนกับ พันท้ายนรสิงห์ บทที่สามนะคะไอ้บทที่นักเรียนได้ดูไปแล้วแล้วก็ฟังสรุปใจความสำคัญไปแล้วนักเรียนดูข้อที่สามเนี่ยค่ะที่นักเรียนจะต้อง นำมาแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรตรงนี้แหละค่ะเป็นการนำมาใช้ในชีวิตจริงๆที่เราต้องแสดงความจงรักภักดีเหมือนกับนักเรียนผ่าน ราชวงศ์จักรีของเราโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่แล้วพระมหากษัตริย์เราต้องเทิดทูนสถาบันนี้ไว้ถึงเราจะ เกิดในแผ่นดินไหนเห็นไหมในรัชกาลที่เก้าทุกคนก็ต้องเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเนี่ยมาใช้ใช่ไหมลูกเหมือนเราอะใช้เศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงเพียงพอตรงนี้เรานำมาปรัชญาของพระองค์ท่านในรัชกาลที่เก้านะคะ ในฐานะเราเป็น คนไทยประชาชนคนไทยนักเรียนคิดว่า นักเรียน นำมาประยุกต์ได้ใช้ข้ออะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ข้อหนึ่งอ่านักเรียนจะปฏิบัติตามอะไรสอง เราอยู่ใน สังคมเราจะไป ข้างนอกหรือเราขับรถขับลาหรือกฎของสังคมประเพณีหรือบ้านเมืองเราก็ต้องเคารพกฎหมายใช่ไหมคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราก็ต้องมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ทำความดีเราไม่จำเป็นต้องทำความดีให้กับทุกคนแต่เราเลือกทำความดีให้กับคนที่เห็นว่าให้ความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองที่เขาทำประโยชน์ให้ จะเป็นคนในครอบครัวก็ได้แต่ตรงนี้ ครูให้ทำถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เห็นไหมคะ นักเรียนจะน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเคารพกฎหมายบ้านเมืองหรือหมั่นทำความดีที่เป็นประชาชนอยู่ใต้ร่มพระบารมีของท่านนักเรียนก็เขียนมานักเรียนคิดว่านักเรียนจะแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรเห็นไหมคะตรงนี้แหละเราจะ ต้องเทิดทูนไว้เพราะว่าเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนทำใบงานใบนี้แล้วก็เห็นข้อที่สามเนี่ยค่ะลูก ข้อที่สามนะคะ ถือว่าข้อที่สามเนี่ยใครคิด ในวันข้างหน้าอนาคตสถาบันตรงนี้ก็ต้องอยู่กับ พวกเราไปตลอดเพราะว่ายังไง นะคะประเทศชาติก็ต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้นักเรียนเขียน ตามความรู้สึกตามความเข้าใจที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วสามารถนำประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แสดงความจงรักภักดีอย่างไรแต่ถ้าถามครูครูก็ต้องดำเนินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพราะครูเกิดในรัชกาลที่เก้าแล้วก็มาอยู่ใน สถาบันของพระมหากษัตริย์ต่อด้วยรัชกาลที่สิบเราทำยังไงก็ไม่มีใครว่าแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะลูกนะคะ มีเท่าไหร่เราก็ใช้งั้นนี่คือแสดงความจงรักภักดีวัน ราชสมภพเราไปทำร่วมทำความดีนะคะจะไปทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลหรืออะไรก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนนะลูกเพราะฉะนั้นวันนี้ใบงานนะคะใบงานนักเรียนอย่าลืมเกณฑ์การให้คะแนนของครูด้วยและหนึ่ง สอง สามนักเรียนเขียนลงไปในสมุดและส่งงานนะลูกส่งงานใต้โพสต์ให้ครูด้วยถ่ายภาพมาลูกและเขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งงานใต้โพสต์นะคะว่านักเรียนนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงไหมนะคะถ้านักเรียนนำมาใช้ได้จริงแล้วก็ถือว่านักเรียน เรียนเรื่องนี้และนำมาใช้ได้จริง ทำไมครูต้องสอดแทรกความจงรักภักดีข้อสามเพื่อให้นักเรียนคิดนอกกรอบตรงนี้นะลูกนะคะฝาก ชั่วโมงนี้นักเรียนคนที่ยังเขียนไม่เสร็จหรือจะคิดลงมาพอครูอธิบายเสร็จแล้วนักเรียนสามารถถ่ายภาพและส่ง งานใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะอ่ะใบงานตรงนี้นักเรียนถือว่านักเรียนทำแล้วครูเก็บเป็นคะแนนด้วยนะคะอ่ะเราเรียนเรื่องโครงภาพ พระสุริโยไทยขาดคอช้างไปแล้ววันนี้ทำใบงานพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเห็นไหมคะความผิดแต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันก็จะไม่ค่อยมีแบบอย่างตรงนี้ให้เห็นชัดเจนแต่เรื่องนี้ก็สามารถทำให้เราสะท้อนความเป็นจริงได้บ้างนะคะไม่มากก็น้อยลูกนะคะคุณครูฝากเรื่องนี้ไว้นักเรียนทำนะลูกนะคะทำอ่าตอนนี้ครูก็จะกลับมาหน้าพันท้ายนรสิงห์เห็นไหมคะ อ่าพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิตเป็นภาพเรือนะคะและชั่วโมงต่อไป คุณครูฝากนะคะ พอนักเรียนเรียนจบทั้งสองโครงภาพพระราชพงศาวดารแล้วนักเรียนเลือกลูกเลือกในบทที่นักเรียนชอบและประทับใจแล้วเราจะมา คัด นะคะ เลือกคัดภาพ ที่บทที่นักเรียนสนใจฝากนะลูกคราวหน้าเรามา เลือกสิ่งที่นักเรียนประทับใจว่านักเรียนประทับใจบทไหนนะคะในสองโครงภาพนี้นะคะอ่าใครมีอะไรนักเรียนเขียนใต้โพสต์หรือว่าต้องส่งงานนะลูกอย่าลืมเช็คชื่อส่งงานใต้โพสต์แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาแล้วเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเรามาดูเฉลยว่าใครถูกบ้างนะลูกใครตอบถูกบ้างใครถูกหมดเลยสี่บทถือว่าเก่งใครถูกบทสองบทก็ถือว่าเก่งแล้วลูกและที่สำคัญครูอยากดูข้อสามเท่านั้นนะลูกว่านักเรียนนำมา ใช้ได้หรือไม่นะคะค่ะชั่วโมงนี้ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะลูกสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน